ไปเรื่องกี่
นี่ครับส้มตำแห่งว่านสาวห่างดีว่านน้องเงินสู้หน่อยสู้หน่อย
เออไอ
แล้วไปป้อผุงไง
ไอเบิร์น
มันใส่กุ้งย้อมนะฮะขัดกุ้งวะเนี่ย
เออ
ใส่ตัวลิ้นฮะจ้อนนะ <laughs>
มีเข่า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวเยอะอ่ะกินข้าวเหนียวอ่ะ You want some sticky rice? And the sticky rice that they have to take from their home.
Oh, really? Oh, they don't have any.
เดี๋ยวเขาข้าวเหนียวมาปั้นจิ้มโอมอ่ะอันเคยจิ้มด้วยข้าวหนองเงินเนี่ย ขายกูว่านะเนี่ย
อืมจะขายสองสามวันเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
จียังเนี่ย
สาวน่าอายแล้ว
ชื่ออะไรเหรอไหนนะ เอาก้นตำจิ้มมาเนี่ย
จิ้มเหรอ
จิ้มมันยังจางจับไปโย อ๋อเขาว่าน่ะจางถุลินสนุกเสร็จถุลินหาจ้อนกันเนี่ย
อืม
บอกคุณสาวต้องใส่หลายขาดขึ้น
<laughs> I said no uh, why the less the peanut less I said to put put four more peanuts like five spoon of the peanut again. อ๋อนี่ครับอร่อยมากครับส้มตำแห่งห้างแห่งว่านสาวห้างนี้ว่านน้องเงินนะครับ ว่าชื่อขมูนะ
ยัง คุณสองฝากตอนเย็น บำไหม คุณสองฝากตอนนี้เว้ย
Come on, Sima.
Okay, let's try let's try don't worry.
You have to come eat with me.
Yeah.
เก้าคนเดินนอน
ชิมได้นะครับชิมได้นะครับอร่อยมากครับ
ป้าเลยเหรอ
เออมาจิ้นเราอ่ะ <laughs> อย่างคิวจิ๊บอ่ะ อ๋อ
Very good.
เสียงว่าสกอกแน่
Is that one?
มาเรียนมาเรียนอ๋อเอาจวนใส่จ้อมอ่ะ
Is that one pepper?
Oh yeah, only one pepper spicy for you again?
Spicy, yeah.
No, sticky rice coming. Mama may take it, yeah. กินข้าวเยอะๆว่าพอได้กินข้าวมุนแต่ใครกินมีอะไรในช่วงเกี่ยว
Seem Hug, eat with me.
Yeah, yeah, yeah. I will give some candy for the kids again. มาได้เดี๋ยว อันนู้นขออะไรก่อนนะเนาะ มาแน่มันจ้าแน่ข้าวมุนน่ะสีเป็นสีชมพูดังนั้นน่ะสตรอเบอรี่ เอาละเลยหวานเต๊ะๆเอาขอขออนุญาตชิมดูก่อนว่า
Okay. She's Mary.
อ่า no I think อืมหวานเจ๊ะ ขอไม่ดูก่อน อ๋อ หวานนะลูกขนาดไม่ดูก่อนเนาะเหมือนพอไงเป็นว่า <laughs> ไม่ดูก่อนนะปองอ่ะ <laughs> ครับไหนก็ขออนุญาตปิดคลิปเนี่ยนะครับไหนก็อย่าลืมมาแอล แล้วก็มาชิมดู ส้มตำ หวานเต้ๆแห่งว่าสาวน้องเงินนะครับ
Yeah.
เอาอะไรวะ
แม่มาถ่ายมาถ่ายรูปหนึ่ง
อ้าวหนึ่งสองสาม
no แม่แม่พี่เกียรติแข่งเนี่ยแม่ แม่ แม่เขาน้อยขอถ่ายรูปหนึ่งแม่
อ่า I will make for you.
For the family.
<laughs>
ไม่ช่วยไม่จกได้เนาะ
Ready หนึ่งสองสาม ฮัลโหล one more. อ่า with the puppy one one กลับมาห้องเลยถ่ายได้มั้ย สี่เอาเจ็ดแปดเก้าสิบปอยปอยโอเค
Thank you. ขอบใจ
<laughs>
ขอบใจแม่
ความหลังวันวาน หน้าบุญ สองเฮาแต่เมื่อก่อนนั้น จอยกับหักสองเฮานั้น หักปีเบ้านายเบ้าแน่